วันนี้เรากลับมาพร้อมกับคำถามของเพื่อนๆค่ะ ว่าเราควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ดูแลผิวแบบไหนดีสำหรับป๊อปวาวเลือกใช้คือ NAPCA Moisturizer เป็นสูตรน้ำค่ะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้เป็นสูตรน้ำจริงหรือเปล่า ง่ายมากๆเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ NAPCA Moisturizer สูตรน้ำ ทาให้ทั่วหลังมือแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเกลี่ยจนแห้งมากค่ะ ส่วนอีกข้างจะเป็นครีมบำรุงที่มีส่วนผสมของน้ำมัน เราก็ทาในปริมาณที่เท่ากันเลยค่ะ จากนั้นนำฟิล์มซับมันวางลงที่หลังมือทั้งสองข้าง แตะเบาๆให้ติดผิวแบบนี้นะคะ ด้านที่ทาครีมสูตรน้ำมันจะเห็นรอยซึมน้ำมันอย่างชัดเจน แต่ข้างที่ใช้ NAPCA Moisturizer แห้งสนิทเลยล่ะค่ะ
ผลิตภัณฑ์สูตรน้ำนอกจากจะไม่ทำให้เกิดความมันบนผิวแล้ว ยังช่วยลดการอุดตันของรูขุมขนได้อีกด้วยนะคะ แล้วพบกับเคล็ดลับดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ